คนนี้ร้องเพลงเหรอ ร้องเพลงเหรอเนี่ย ร้องเพลงแล้วเหรอ อะไรนะเพลงอะไรนะ
เต็ม100
ฮะ
คะแนนเต็ม100
อ้าวจบแล้วปรบมือเพื่อนหน่อยเร็ว อ้าวแล้วจีรวัฒน์อ่ะ ไม่ออกเหรอ จีรวัฒน์ออกไหม ร้องไม่เป็น เราร้องไม่เป็นอีกครั้งหน้าเดี๋ยว เรามาทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วแต่ละคนเตรียมเพลงไว้ในใจด้วยนะคนละหนึ่งเพลง ไหวไหม